อ่ะครับผม สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ น่าจะสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวค่อยมาว่ากันวันอื่นนะครับ <coughs> อาร์ พี เลเวล แปดสิบ ครับ ตัวนี้ผู้ขายแจ้งมาว่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ เฟซทวิตเตอร์ยกหมด เช่นเคยครับ เราจะได้อะไรบ้างไปดูกันนะครับ ตัวละครนะครับ ครบครับ รูปรัก รูปลักษณ์ พูดไม่ค่อยชัดนะผมเนี่ย อ่ะ อืม มีชุดกาเซียสนะ ชุดอื่นๆนะครับ ไปดูกันนะตามนี้นะครับ ซันตาคลอสอะไร แล้วนี่ชุดนี้อะไรเนี่ย ใส่แดน อ่า ใครไม่ทันก็พอสดูเช่นเคยนะ ชุดอื่นๆนะ ไปให้ช้าๆหน่อย มีคนถามผมเรื่อง เพเกมมาพอดีนะเมื่อกี้นี้ ว่ามันเป็นยังไงนะ ทำไมผมถึงไม่รับกลางนะครับ จริงๆอ่ะผมก็รับนะครับ แต่ว่าเพเกมอ่ะ มัน อ่ะ นี่ชุด Apple มีนะ เพเกมอ่ะ มันมีปัญหาที่ว่า เวลาคนซื้อซื้อไปอ่ะ แล้วไปขายต่อครับ บางทีมันจะจำเบอร์เก่าคนขาย คนขายเก่าครับ มันบางทีมันต้องไปตามที่คนขายเก่าไง มันจะวุ่นวายนะครับ แล้วเวลาผมกลางอ่ะ ผมทำให้มันหลุดได้ไง แต่มันใช้เวลานานครับ สองชั่วโมงไม่จบอย่างเงี้ย สามชั่วโมงไม่จบอย่างเงี้ย เผลอๆสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำ แล้วผมก็ไม่ได้กางแค่คุณคู่เดียวเข้าใจไหมครับ มี Steam มีเกมอื่น Apex มี มีเอา PUBG ก็ PUBG เกมเดียวก็กางซ้อนกันพร้อมกัน สี่ห้า คู่แล้วครับ แล้วมาเจอเพเกมมันทำนานใช่ไหม ทีนี้คนขายอ่ะ มันก็ไม่เข้าใจ มันก็ต้องมาเร่งผมว่าพี่ได้ยังได้ยัง คือ คือมาเร่งผมอ่ะ เป็นทุกคู่ ไอคนขายเร่งก็เข้าใจ แต่ไอคนซื้อเร่งนี่ไม่เข้าใจ อยากได้ของดีนะเว้ย อยากได้ไอดีไม่มีปัญหา แต่มาเร่งได้ยังครับพี่ ได้ยังครับพี่ คือ คือมันทำยากไง แล้วกว่ามันจะหลุดอะ แล้วผมทำผมก็กลัวว่ามันจะดึงคืนได้ ผมก็ต้องเช็ค ผมก็ต้องมาคอยดูให้เพื่อความแน่ใจ บางทีอ่ะ มันกดเช็คไม่ได้ มันก็ต้องรอสามชั่วโมง เพื่อที่ว่าผมอ่ะจะกดลืมพาสได้ว่าเออมันไปเบอร์คนซื้อหรือยัง มันเป็น มันเป็นขั้นตอน มันเป็นเทคนิค ในแต่ละช่องทางเนี่ยมันเป็นเทคนิคของแอดแต่ละคนครับ ที่เขาทำมีความละเอียดรอบคอบแค่ไหน แล้วพอมันนานใช่ไหม ก็มาเร่งผมอะ ผมก็ตัดเลยครับ ไอ ดี หมื่น ไอ ดี สองหมื่น สามหมื่น อะไรมากลางเพย์เกมผมก็ไม่เอาแล้วครับ จะ จะ จะแสนหนึ่งก็ไม่เอาครับ คือถ้าตัดก็คือตัดเลยครับ เพราะว่ามันน่ารำคาญครับ รำคาญคนซื้อคนขายที่เร่งนี่แหละครับ คือผมเนี่ยเป็นคนแบบนี้นะครับ พูดแทบจะตอนหลังๆนี่เริ่มจะพูดประมาณนี้หลายคลิปละ ผมไม่มีแบบว่ามาจะจ๋าอย่างงู้นอย่างนี้นี่นั่นนะครับ ผมอะ ผงผางแบบนี้ตลอดเวลานะ ใครเข้าใจก็โอเค ใครไม่เข้าใจก็ตามที่ชอบเหมือนเดิมครับ มาดูที่กระทะนะ เดี๋ยว อ่ะ มีนะครับ ผมลืมดูกระเป๋าไหม คือช่วงนี้งดยาวๆเลยครับ เพย์เกมเนี่ย มันทำ มันทำนานแล้วก็พาเสียเวลาคู่อื่นไม่พอครับ พาผมประสาทเสียไปด้วยครับ ประสาทเสียตรงที่ว่าเร่งๆเนี่ยแหละครับ เฮ้ย ช่วงที่ผมรับกลางอะ เพย์เกมอะ โอ้โห เป็นช่วงที่ก็พีคเลยนะครับ ในกลุ่มคนซื้อขายช่วงโควิดอะ โคตรเยอะ <coughs> ผมแม่งกลางในมือตลอดเวลาไม่ต่ำกว่าห้าคู่อะ ปุ๊บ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  แล้วก็มาเร่ง ตอนนี้ต่อให้ว่างหรือไม่ว่างยังไงก็ไม่ทำแล้วครับ ไอ ดี แพงก็ไม่ทำครับ บางคนก็มาพี่ท้าผมหน่อย ผมให้ผมหน่อย บางทีผมก็อยากจะใจอ่อนอะนะ แต่พอใจอ่อน เดี๋ยวก็จะมาว่า เอาทำไมคนนู้นกลางได้ คนนี้กลางไม่ได้อีก เอาเป็นตัดเด็ดขาดเลยครับ ตอนนี้ เพย์เกมไม่รับกลางครับ ทุกช่องทางรับกลางปกติ มีปืนนี้เลเวลหนึ่งนะ เอามาขายของดีกว่า แม่งบ่นแทบจะทุกคลิปแหละ Adminพันแม่งน่าเบื่อ บ่นอยู่ได้ รู้ตัว รู้ตัว <laughs> แต่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ก็คือได้ The Full Level สี่นะ กับชุดเยอะนะครับ ไอ ดี นี้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เอ้ย มันน่าจะมีปืนอัพอีกนะ เดี๋ยวนะ มีอีกไหมวะ เดี๋ยวดูที่เขาเขียนอะไรมาให้ผมเพิ่มไหม The Full Level สี่ ปืนจานเลเวลสามเหรอไปดูที่ปืนจานนี่ปืนจานนี่มันอะไรวะปืนจาน ปืนจานมันหมดปืนกลเบาปะอ่ะ อ๋อนี่ไง เอ็ม เจ็ดหกสองเลเวลหนึ่งดูไปแล้ว อาร์ พี แปดสิบกรอบซีซั่นสองและซีซั่นเก้าอืมก็คือชุดแรกระทะแรประมาณนี้ครับ ชุดกาเซียสแรนะ ก็คือ ใครที่หาไอชุดเนี้ย กับกระทะที่เป็นเซตเนี้ย ที่จะเอาไปทำต่อยอดของได้อะ ของตัวเองได้อะก็ ซื้อไปครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท อ่าไปดูที่กรอบคอนที่เขาว่า อันนี้ก็น่าจะครบนะเดี๋ยวไปดูที่ล่มนะผมลืมดู เมื่อกี้นี้ หน้าอันนี้ครบอยู่นะ เอส สอง เอส เก้า อ่ะ ดูล่มให้ดูล่มหน่อย ฝาก ยู ซี ด้วยนะครับ ยู ซี ที่คุ้มๆก็สามห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์ หนึ่งหกห้าสิบเนี่ยครับ ราคาแบบขายมาเนิ่นนานแล้วนะ ก็กลับมาขายราคาเดิม อนาคตอาจจะลงอีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาโปรมา ไปดูที่ล่มนะครับ ชุดเบบนี่ครบ ล่มเหรอ อืม ขาดแค่ล่มนะเบฟเนี่ย เอาอันนี้ไปแทนก่อนครับ เหลืองๆเหมือนกัน อ่ะ เอาอันนี้ไปแทนก่อน เหลืองๆเหมือนกันนะ โอเค ตามนี้ครับ อ่า อันนี้เต็ม ก็สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ไว้ใจเช่นเคยครับ สวัสดีครับ